อีก อีกเก้านาที อ่า อีกเก้านาที เก้านะเก้า เก้า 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 เหลือเก้านาทีนะคะทุกคนนะคะ จะเปิดแล้วนะคะ อีกเก้า เก้า เก้า ฟึบ นี่นะคะ ฟึบ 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 นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม อ่า น้องโมบอกฮ่าฮ่าฮ่านะคะ อะไรเอ่ย อยู่ในนี้นะคะ ไหนลองคำดูสิ นี่ทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณการเข้าจอเข้าใจนะคะ คำดู คำเบิง คำเบิง คำเบิงนะคะ แข็งเด้อ อุ้ยมันจะกัดเอาบอล่ะ นี่ <laughs> มันจะกัดบอนะคะ เกษตรคันที่นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ อ่า เดี๋ยวเอาให้ดูนะ ว่าผิวของเขาเนี่ย มันจะเป็น อ่า อะไรนะ คุกขะ เหมือนอะไร อ่า ทุเรียน ทุเรียน <laughs> อ่า คุกขะ ผิวคุกขะ <laughs> พ่อน้องบอลนะคะ พ่อน้องบอลสวัสดี น้องโมนะ น้องโมขี้เศร้านะคะ คุณวินนี่บอกมะพร้าว มะพร้าว ผิวมันจะต้องขรุขระนะคะทุกคน ผิวขรุขระ มีหาง สาลี่ อ่า นะคะ แอปเปิ้ลนะคะ เอาพี่เปียกมา สวัสดีพี่เปียก พี่เปียกบอกว่าสวัสดีน้องวีโอนะคะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ทึบ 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 นี่ <laughs> เอา อยากเปิดแล้วนะคะ เหลือเวลาอีกแปดนาทีนะคะ เกษตรคันทรีนะคะ เอาเดี๋ยวให้กุญแจก่อน ขอบคุณเกษตรคันทรีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ อะไรเอ่ย มีหางแข็งแข็ง แข็ง แข็งเด้อนี่ แข็งนะคะ อ่า มีผิวนะคะ น้องโมบอกว่าสวัสดีค่ะ ช่าง ช่าง ช่างเป็นพ่อน้อง พ่อ พ่อน้องบอลนะคะ อ๋อ น้องโมบอกว่าค่ะค่ะค่ะ เกษตรคันทรีนะคะ เกษตรคันทรีก็มานะคะ พี่เปียกบอกว่าเอาอะไรมาเล่นอีกแล้ว อ่า เห็นไหม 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 เห็นไหมทุกคนนี่นะคะ กระโปรงเปิดแล้วเนี่ย ทุกคนไม่เห็นเลยนะ สาววีโอบอกแล้ว บอกให้จ้องมองมองไว้นะคะ นี่นะคะ เหลืออีกเจ็ดนาที เจ็ดนาทีจะเฉลยนะคะ เจ็ดนาที ทึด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 อะไรเนาะ มีหางแข็งแข็งผิวขรุขระนะคะ เกษตรคันที่บอกหนูหนู หนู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 นะหนูนะ อ่า ทุกคนหางแข็งแข็งไหมหนูนานะทุกคนนะคะ อ่านะคะ พี่หวานเจี๊ยบมานะคะ มีหางมีหาง อ๋อ หมูเด้งหมูเด้งนะคะ อ่า แม่น้องข้าวหอมบอกว่ากอดกอดกอดทุกคน ทึดทะลึดทึดทึด ทึดทะลึดทึดทึด โอ้น่ะกระโปรงก็เปิดแล้วเปิดอีกนะ เห็นกกนกกนกกนอยู่ข้างใน พี่เปียกบอกว่าช้อน ช้อนอะไรนะ ช้อนในถ้วยน้ำปลาหวาน <laughs> วันนั้นวันนั้นอะไรนะ อ่า อ่า วันนั้นอะไรนะ อ่าโอ้ยวันหลายวันนะทุกคนจะบอกว่าแต่ละวันนี่จะไม่มีวันซ้ำนะ คุณวินนี่บอกว่าแก้วมังกร <laughs> อ่าเหลือกี่นาที เหลือ เหลือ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 หกนาที เหลือหกนาทีทุกคนเหลือหกนาทีหกนาทีแล้ว จะเปิดแล้วจะเปิดแล้วนะคะอ่ะน้องวิกำลังใจพี่สาวขอบคุณน้องวิพี่หวานเจี๊ยบบอกแง้มแง้วแง้วสี่มาแล้วสี่มาแล้วนะคะอืมน้องวีบอกว่าสวัสดีกันทุกคนหัวเราะกากากากน้องวีบอกว่าหัวเราะกากากเด้อนะคะขนุนขนุนบักมี่อ่าบักมี่ใช่ไหมนะคะอ่ะนี่หางเขาเป็นแบบนี้นะนะนะทุกคนนะเดี๋ยวจะจับหางก่อนแม่น้องข้าวหอมบอกเกษตรคันที่นะคะ เจ้าไปจังใดมาช่างมาจังใดมาจังใดมาได้จังใดเมนบอนะคะอ่าน้องวีบอกว่าสวัสดี คุณข้าวหอมนะคะ แม่น้องข้าวหอมบอกอ่าเกษตรคันที่บอกสละอ่านี่หางเขานะทุกคนอ่าจะให้ดูหางเขานี่ หางเขานี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นทุกคนเห็นหางไหมอ่าสี่นาที อีกสี่นาทีนะคะทุกคน อีกสี่นาทีนะคะ หาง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 นะคะบาวเอ็มบาวเอ็มนะคะอ่าสวัสดีทุกคนนะคะ แม่น้องก็หอมวิชาวิคานะคะ น้องโมบอกหนูลุ้นอยู่ <laughs> หนูลุ้นอยู่ว่ามันจะเป็นอะไรนี่ทุกคน สีผิวมันจะขรุขระเดี๋ยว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 เอามือหยอดลงไปก่อน มันจะกัดมือบออ่าคุณวินนี่บอกออกหกสี่ <laughs> อกหกสี่เอียวซะเนาะเจ้ากินเลี้ยว <laughs> เกษตรกันที่บอกว่าอะไร มีทางน่าจะเป็นคางคก